สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมสวนมะม่วงนะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ พี่กันตรีก็จะพาเพื่อนๆมาชม สวนมะม่วงนะคะ ช่วงนี้ก็รู้สึกเครียดๆเนาะเกี่ยวกับโรควิบวับนะคะเนาะ ตอนนี้พี่กันตรีก็ จะเข้าสวนมะม่วงนะคะ เข้าชมสวนมะม่วง มะม่วงปีนี้ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อนๆ ไม่ค่อยดกนะไม่ค่อยดกไม่เหมือนปีแล้วนะคะ ปีนี้ก็แย่หน่อย ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะ อันนี้เป็น มะม่วงโชคอนันต์นะคะ เพื่อนๆลูกยังเล็กอยู่ ที่เห็นอย่างนี้คือโชคอนันต์นะคะ แล้วมาดู อันนี้เป็นมะม่วงฟ้าลั่นนะคะ มะม่วงฟ้าลั่นเนาะธรรมชาติของเขาก็คือ ช่วงนี้ฝนตกนะคะชาวสวนก็เสียหายกันเยอะเนาะ นะคะ ธรรมชาติของมะม่วงฟ้าลั่นก็คือเวลา ถูกอะไรนิดหน่อยเขาก็จะตกใจเนาะแล้วเขาก็จะลั่นเขาจะแตกเสียหายแบบนี้เลย นะคะ ก็เลยให้เพื่อนๆมาชมนะคะ อันนี้ก็พอมีบ้างเนาะแต่ว่าพูดถึงเนี่ยไม่ดกเท่าไหร่ ไม่ดกเหมือนปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วเราจะดกมาก ก็จะประมาณนี้ อาจจะเป็นโรคบิบบับด้วยก็ได้เนาะนี่ก็แตกเห็นไหมคะ ชาวสวนก็ จะเสียหายแบบนี้แหละนะคะ เพื่อนๆเนาะ บางทีเราดูแล้วลูกสวยมากเลย แต่เขาก็แตกซะ ต้นนี้ก็มีอยู่หลายรุ่นเดี๋ยวมาดูนะคะ เป็นมะม่วงฟ้าลั่นเนาะให้เพื่อนๆดูต้นนี้ ก็มีใน ต้อยแบบนี้ลูกสวยนะคะ ลูกก็สวยอยู่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมเนาะ เป็นมะม่วง วันนี้มาชมสวนมะม่วงนะคะ ปีนี้ก็ ไม่ดกเท่าไหร่อย่างที่บอกนั่นแหละ ผลผลิตก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เป็นนี้ต้นนี้เป็นฟ้าลั่น ธรรมชาติของเขาก็คือเวลาถูก อะไรนิดหน่อยนะคะเขาก็จะแตกนะทำให้เกิดการเสียหายวันนี้ก็เลย จะพาเพื่อนๆมาชมสวนมะม่วงเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ มีน้ำดอกไม้ นี่ต้นนี้ก็ตาย ด้วงมันเจาะต้นมันเพื่อนๆด้วงเจาะต้นมะม่วง นี่ก็พอมีนะคะ พอมีบ้าง ไม่เยอะนะคะปีนี้ผลผลิตแย่เลย แย่ตามๆกันเลยนะคะ ทุกครั้งเนี่ย ทุกครั้งเนี่ยมะม่วงโชคอนันต์จะเยอะมากเลย น้องเขาเฝ้าสวน น้องเฝ้าสวน พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ก็ลูกก็ประมาณนี้เนี่ย มะม่วงฟ้าลั่นทั้งนั้นเลย มะม่วงฟ้าลั่นนี่เป็นมะม่วงที่กินดิบนะคะเพื่อนๆนะมันเป็นมะม่วงมันเนาะ ลักษณะเขาก็จะ ความรสชาติเขาก็จะคล้ายๆกับมะม่วงอ่า มะม่วงเขียวเสวยนะคะแต่ฟ้าลั่นเขาจะจะมีรสชาติหวานกว่า รสชาติเขาจะหวานกว่านะคะ ก็ประมาณนี้ เหนื่อยแย่เลยเหรอวันเนี้ย ฝนตกเหนื่อยแย่เลยเหรอ เฝ้าสวนนะคะ น้องหมาเฝ้าสวน ชื่ออะไรคะ น้องหมาเฝ้าสวนก็ให้เพื่อนๆชมเนาะ ก็มีบ้างแต่ว่าไม่ดกเท่าไหร่ ปีนี้ผลผลิตเราก็รู้สึกจะแย่เนาะ ไม่ดก นี่เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ นี่มันก็ยังหลงต้นมาอีก ก็ยังเป็นดอกอีก ไม่ดกนะคะ มีบ้างแต่ไม่ดก ไม่ดกนะคะเพื่อนๆ